ทีนี้เรามาดูอุตสาหกรรมที่ถือว่าใหญ่ที่สุดอุตสาหกรรมหนึ่งของโลกก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์กันบ้างนะครับ โดยปกติก็จะมีการชิงดำกันนะครับระหว่างยักษ์ใหญ่ญี่ปุ่นก็คือ Toyota Motor Corporation กับ Volkswagen Group จาก Wolfsburg ประเทศเยอรมนีนะครับเขาชิงดำกันมาที่ผ่านมา Volkswagen เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยมาหลายปีติดต่อกัน แต่ว่าล่าสุดในปีนี้นะครับ 2020 ที่ผ่านมานี้ Toyota สามารถที่จะโค่นแชมป์เก่าอย่าง Volkswagen ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับโดยทาง Toyota Motor Corporation นะครับมีการรายงานนะครับว่ายอดขายรถทั้งปีเลยปีที่แล้วเนี่ย900,000นะครับ9,530,000 กว่าคันด้วยกัน ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งไปแล้ว ก็แซงนะครับ Volkswagen ที่9,300,000 คันไปด้วยนะครับ ทั้งนี้พอพูดถึง Toyota Motor Corporation ต้องบอกว่าตัวเขาเองก็มีรถเนี่ยหลากหลายแบรนด์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Toyota Lexus ก็ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีรถเพื่อการพาณิชย์ก็คือรถบรรทุก ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กก็คือไดฮัตสุรวมถึงทางด้านของฮีโน่มอเตอร์กันด้วยนะครับกำลังซื้อส่วนใหญ่มาจากไหนมาจากตลาดจีนแน่นอน และก็สหรัฐอเมริกากันด้วย ก็เพิ่มอย่างแข็งแกร่ง แต่ถึงแม้ว่าครั้งนี้จะสามารถคว้าแชมป์กันได้นะครับในรอบ 5 ปีเลยที่เหนือกว่า Volkswagen แต่ยอดขายปีที่แล้วคงไม่มีใครสามารถเติบโตได้แหละครับ Toyota Motor Corporation ก็ตกลงไป 11.3% กันด้วยนะครับในขณะเดียวกันนี้เนี่ยทางด้านของ Volkswagen ซึ่งปีที่ผ่านมาก็ได้อันดับ 2 9.3 ล้านคัน แต่กระนั้นพวกเขาตกลงไปเยอะกว่า Toyota ลบลงไปที่ 15.2% สาเหตุเพราะอะไรครับ ฐานการผลิตของเขาส่วนใหญ่อยู่ที่ทวีปยุโรป และตลาดส่วนใหญ่ของเขาก็อยู่ที่ยุโรปกันด้วย และยุโรปเองก็ suffer ค่อนข้างเยอะจากโควิด -19 กันด้วย ไปดูที่อีกหนึ่งประเทศครับของอุตสาหกรรมยานยนต์ก็คือที่อังกฤษนะครับ อังกฤษเองก็มีการผลิตรถยนต์แต่ละปีประมาณสัก 1 ล้านคัน ถ้าเทียบกับบ้านเราประมาณเกือบ2 ล้านคัน แต่ปีที่แล้วทั่วโลกก็หดตัวลงมา อังกฤษเองปีที่แล้วสามารถผลิตรถยนต์ได้ประมาณ 950,000 กว่าคันนะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าน้อยกว่าปกติทีเดียว และถือได้ว่าเป็นปีที่ย่ำแย่ที่สุดนะครับ ถ้าหากว่าไปนับปีที่แย่ที่สุดก่อนหน้านั้นคือปี 1984 37 ปีที่แล้ว ปีนี้ถือได้ว่าหดตัวเยอะที่สุดเลยนะครับในเชิงของการผลิตเลยนะฮะอย่างไรก็ตามครับในด้านของอังกฤษเองเขาบอกแบบนี้ ส่วนหนึ่งจะมีการปรับแผนการจากเดิม ซึ่งมีการผลิตรถยนต์สันดาปภายในที่เขาเรียกกันว่า ICE นะครับมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าก็เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มสัดส่วนรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็ไฮบริดนะครับให้มีจำนวนที่มากขึ้นกันด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงเปลี่ยนผ่านของอังกฤษจากเครื่องยนต์ ICE คือสันดาปภายในไปเป็นรถไฟฟ้า ช่วงนี้ก็จะมีการผลิตรถยนต์ที่เรียกว่าไฮบริดถามว่าไฮบริดคืออะไรก็คือด้านหนึ่งใช้ engine ก็คือเครื่องยนต์สันดาปภายในควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้ากันด้วย ก็มีการเพิ่มสัดส่วนขึ้นนะครับจาก 14.8% ในปีที่แล้วปีก่อนหน้า 2019 นะครับมาเป็น 18.8% ในปีที่ผ่านมาก็คือปี 2020 กันด้วยนะครับในขณะเดียวกันนะครับ General Motors อดีตยักษ์ใหญ่อันดับที่ 1 ของโลกมายาวนานทีเดียว ล่าสุดก็เช่นเดียวกันก็ได้มีการประกาศนะครับพันธกิจในการที่จะเพิ่มนะครับสัดส่วนของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าให้มากขึ้น แล้วบอกแบบนี้อีก 14 ปีข้างหน้าก็คือปี 2035 พวกเขาจะยุติการผลิตรถยนต์ที่เป็น ICE หรือ Internal Combustion Engine ไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือว่าดีเซล ทั้งนี้เพราะว่าต้องการเป็นผู้ประกอบอุตสาหกรรมที่เป็น Green Industrialist Green Car Manufacturer นั่นแหละครับ